สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีมิติของชีวิตเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาฟังกันเลย โดยเริ่มจากดาวอาทิตย์ก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์ในขณะนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งพันธุของชาวราศีมังกร อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพมรณะ นั่นหมายถึงตั้งแต่กลางเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภา ในขณะนี้มีโอกาสซ่อมแซมในส่วนของบ้านสถานที่ประกอบการ ยวดยานพาหนะ หรือผู้ใหญ่ในบ้านและสถานที่ทำงานมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย วิธีการแก้เคล็ดคือทำบุญตามโรงพยาบาลที่เขาวางตู้บริจาคเอาไว้ ทำบุญโดยการปล่อยสัตว์ หรือทำสังฆทานให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอขยายความเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์หน่อยนะครับ การปล่อยสัตว์นั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกได้ทั้งนั้นครับ หากเป็นสัตว์บกการช่วยเหลือสัตว์บก น้องหมาน้องแมวที่ต้องการอาหาร มีมูลนิธิและสมาคมต่างๆตามสื่อออนไลน์ก็สามารถสืบหาได้นะครับ ร่วมสมทบทุนกันได้ การถ่ายชีวิตโคกระบือที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ มีให้เห็นตามสื่อออนไลน์ด้วยเช่นกันครับ สามารถร่วมสมทบทุนได้เพราะราคาของโคกระบือนั้นเป็นหมื่นอยู่เหมือนกัน จึงอาจไม่สะดวกสำหรับผู้มีงบน้อยแต่ปรารถนาจะทำบุญ ก็สามารถร่วมสมทบทุนกันได้ครับ ส่วนดาวพุธสำหรับชาวราศีมังกรนั้น เวลานี้สถิตอยู่ในตำแหน่งพันธุเช่นเดียวกัน โดยเดินทางเข้ามาสู่ตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารติดต่อพูดคุยเจรจา เมื่อเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ มีทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธ ทางเลขศาสตร์ถือว่าเป็นเลขกำลังจักรพรรดิดาวพุธมาจากตำแหน่งของความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นแล้วจึงทายว่าการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในขณะนี้จะได้รับความเมตตาเป็นอย่างดี รวมถึงการได้รับการช่วยเหลือ การงานจะขยับก้าวหน้า มิติของการงานมาพร้อมกับการปรับองศา เพื่อให้การงานเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ดังนั้นจะย่ำอยู่ในที่เดิมๆไม่ได้ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการเล็กน้อย เพื่อให้การงานไปต่อได้อย่างราบรื่น ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานของชาวราศีมังกร ในขณะนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งสังคมและคนหมู่มาก นั่นหมายถึงอาชีพค้าขายออนไลน์จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งของกินสวยใช้สวย ของกินใช้หมดเปลืองไป ดาวศุกร์ยังมาจากตำแหน่งปุตตะ ซึ่งแปลว่าของจุกจิกจิปาถะ ของชิ้นเล็กๆ แต่มีอรรถประโยชน์ สินค้าจำพวกที่ว่านี้จะขายดี สำหรับคนค้าขายออนไลน์ มีการนำเสนอสินค้าใหม่ๆ ไม่เว้นแต่ละวัน การค้ากับคนหมู่มากหมู่ใหญ่ ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องครับ ดาวอังคารในขณะนี้เล็งลัคนาชาวราศีมังกร อังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนภพพันธุ และเจ้าเรือนภพราภะด้วย ความหมายจึงใกล้เคียงกับสิ่งที่ได้พูดไปแล้วคือ ผู้ใหญ่ให้คุณในเรื่องเกี่ยวกับการงานจะได้รับความเมตตาและความเชื่อถือ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงพิสูจน์ความสามารถของชาวราศีมังกรนั่นเองครับ สำหรับการเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัส ชาวราศีมังกรอาจมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของยวดยานพาหนะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้ได้เลย ในเรื่องของการติดต่อ การทำธุรกิจ เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ชาวราศีมังกรไหวตัวในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี นั่นเป็นเรื่องที่ดี หากเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง การมีปัญหาปากเสียงกับคนใกล้ชิด เนื่องจากตำแหน่งของคนใกล้ชิดและพวกพ้องนั้น เดินเข้าสู่ตำแหน่งอรินั่นเอง นอกจากนั้นแล้ว ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนภพวินาศด้วย เมื่อเดินเข้าสู่ตำแหน่งเรือนอริ ส่งผลให้บางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เหมือนสิ่งเหล่านั้นถูกปิดบังซ่อนเร้นมาก่อน แล้วมาเปิดเผยเอาในระยะนี้ มองในแง่ดีก็เป็นไปได้ว่าปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น จะถูกกำจัดให้หมดไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของชาวราศีมังกรด้วยว่า ดาวพฤหัสนั้นสถิตอยู่ในตำแหน่งไหนของดวงชะตา ดาวราหูของชาวราศีมังกรอยู่ในตำแหน่งการเงิน ซึ่งราหูเพิ่งจะย้ายเรือนมาในช่วงของวันที่ห้าพฤษภาคมนี้เอง แปลได้สองแนวทางด้วยกัน แนวทางแรก ดาวราหูกับเรือนตนเอง ในตำแหน่งซึ่งเป็นการเงินตำแหน่งนี้ แสดงถึงความมั่นคง เป็นเกษตราธิบดี นั่นหมายถึงการเงินของชาวราศีมังกร จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธุรกิจการค้าที่เกี่ยวกับต่างประเทศในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าหรือการบริการ การท่องเที่ยว มัคคุเทศก์ ครีเอเตอร์สายท่องเที่ยวต่างประเทศจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ส่วนการทำนายอีกด้านหนึ่ง จะต้องระมัดระวังในเรื่องของราหูที่อยู่ในตำแหน่งการเงิน เพราะบางตำราของโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า ราหูอยู่ในตำแหน่งการเงินนั้นหมายถึงราหูค้นทรัพย์ การเงินจะกระจัดกระจาย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เมื่อรู้ดังนี้แล้วบางคนไม่เก็บเงินเป็นเงินสด แต่เก็บเป็นสิ่งของเพื่อให้สามารถเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้ อย่างเช่นเก็บในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำเป็นต้น สำหรับราหูยังเกี่ยวกับอาชีพที่สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงจิต ร้านอาหารในช่วงเวลากลางคืน สำหรับชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างดี นอกจากนั้นอาชีพนักแสดงรายได้เป็นกอบเป็นกำ ทั้งในส่วนของนักแสดงและผู้กำกับจะมีชื่อเสียงเป็นที่ประจักษ์ครับ สำหรับดาวเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของชาวราศีมังกรจะเคลื่อนย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะ ซึ่งหมายถึงสังคมและการติดต่อสื่อสาร จะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า มองดูว่าอาชีพค้าขายออนไลน์กับคนหมู่มากหมู่ใหญ่นั้น สำหรับชาวราศีมังกร มั่งคั่งร่ำรวยสุดๆ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอยู่เพียงช่วงเดียว คือตอนที่ดาวเสาร์เดินเข้าสู่ตำแหน่งนี้ จะไปเจอกับดาวศุกร์ ซึ่งยืนอยู่ในตำแหน่งนี้ก่อนแล้ว ดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นเจอกันไม่ได้ เพราะเป็นดาวคู่ศัตรูคู่ใหญ่ ดังนั้นแล้วจังหวะที่ดวงดาวเจอกันจะมีอยู่ประมาณสองอาทิตย์ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะ ปัญหาอาจเกิดขึ้นระหว่างทาง หรือการติดต่อพูดคุยมีความยุ่งยากเกิดขึ้น แต่ก็นั้นก็เป็นอยู่ช่วงหนึ่งในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ในส่วนเนินชีวิตของชาวราศีมังกร อยู่ในเนินการงานตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นช่วงที่การงานกำลังเข้มข้น แต่กระนั้นในเนินการงานนี้จะเป็นอย่างไรในแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เพราะดูจากฝ่ามือเป็นหลัก บางคนมีเส้นโชควาสนาเกิดขึ้นในเนินการงาน และบางคนก็อาจจะมีเส้นตัดขวางเกิดขึ้นในเนินการงานนี้ได้เหมือนกัน จึงอาจพูดได้ว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเป็นรายบุคคล เพราะต้องเห็นเส้นลายมือประกอบด้วยเป็นสำคัญครับ และนี่เป็นเรื่องราวของชาวราศีมังกรโดยสังเขปเท่านั้น ส่วนผู้ที่สนใจในเรื่องของการทำนายแบบวิเคราะห์เจาะลึกก็สามารถติดต่อเข้ามาได้จากเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้แปะเอาไว้หน้าคลิป ขอบคุณทุกท่านที่ติดต่อเข้ามาดูดวงทุกวันนะครับ จากตรงนี้ผมขอใช้เวลาที่เหลืออธิบายในเรื่องของการบริการสำหรับผู้ที่สนใจ การดูดวงของผมนั้นเป็นอย่างไร หนึ่ง ผมจะดูพื้นดวงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ดูซิว่าในปีนี้มิติของชีวิตจะเป็นอย่างไร และปีหน้าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง จากนั้นก็จะวิเคราะห์เจาะลึกเป็นเดือนๆไปว่าในแต่ละเดือนมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง ประมาณ หก เดือนด้วยกัน สอง ผมจะวิเคราะห์ลายมือ วิเคราะห์เส้นต่างๆที่มีอยู่ในฝ่ามือไปทีละเส้น พร้อมๆกับเจ้าของลายมือ ในมือนี้นั้น เส้นชีวิต เส้นความคิด และเส้นจิตใจเป็นอย่างไร มีเส้นวาสนาสวยงามขนาดไหน เส้นอุปถัมภ์ค้ำชูมีหรือไม่ เส้นการค้าและการทำธุรกิจมาจากไหน เส้นหลักฐานและความมั่นคงเป็นอย่างไร เส้นแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีกี่เส้น เช่นนี้เป็นต้นสาม ผมจะวิเคราะห์ในเรื่องของใบหน้า ดูว่าอายุในช่วงนี้อยู่ตรงไหนในส่วนของใบหน้า และอะไรที่เป็นจุดเด่นที่สุดที่สามารถส่งเสริมให้เด่นยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อีก หากมีจุดด้อยจะพัฒนาอย่างไรให้เป็นจุดเด่น การเข้าสังคม นอกจากภูมิปัญญาอันชาญฉลาดแล้ว ผมเห็นมาโดยตลอดว่า โงเ่เฮงรูปร่างหน้าตา นั้นล้วนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับบุคคลที่จะใช้เป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางของความสำเร็จ และเช่นเคยครับสำหรับท้ายคลิปที่ผมจะนำความจริงบางอย่างมาพูดคุยกัน โดยเฉพาะอาชีพของผมที่เปรียบเสมือนป้ายบอกทางสำหรับคนเดินทางเท่านั้น ป้ายบอกทางทำหน้าที่บอกว่าอีกกี่กิโลเมตรจะถึงจุดหมายปลายทาง เส้นทางข้างหน้ามีสภาพถนนเป็นอย่างไร ควรจะชะลอความเร็วเพื่อความปลอดภัย หรือไม่อย่างไร ทางข้างหน้าสะดวกราบรื่นหรือกำลังซ่อมทางกันอยู่ หลังโค้งที่อยู่เบื้องหน้าเราจะพบกับอะไร นั่นคือประโยชน์ของป้ายบอกทาง ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็น หากแต่ว่าในทุกมิติของการเดินทาง พวงมาลัยและคันเร่งก็อยู่ที่ผู้ขับขี่ ดังนั้นจะถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยก็ขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่เป็นสำคัญ แต่กระนั้นผมก็หวังว่าทุกคนจะเห็นความสำคัญและประโยชน์ของป้ายบอกทาง เพราะนั่นหมายถึงเราสามารถรู้ได้ว่าเบื้องหน้าจะมีอะไรรอคอยเราอยู่ ป้ายบอกทางบอกก่อนสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ฉันใด อาชีพของผมก็ฉันนั้น และด้วยระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีที่เป็นผู้ยกป้ายบอกทางมาโดยตลอด ผมหวังว่าเราจะใช้ช่วงเวลาเช่นนี้ไปด้วยกัน เพื่อให้การเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น ประกอบไปด้วยความสวัสดิภาพและปลอดภัยตลอดทั้งเส้นทางครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ควรต่อการบอกต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมทำคลิปใหม่ๆขึ้นมา เราจะได้มีโอกาสพบกันอย่างสม่ำเสมอครับ สำหรับวันนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ